กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เทางหวยฮหาหนอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ v i p งวดประจำวันที่7เมษายน2567เลขเด่นวันนี้46ตัวเจาะ09 S 1. 0 2 4 4 5ูน5 0สองสสหสห ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดและเก้าหกชุดสามตัวหก 1 0 6 6 7 9 4 5และ9 7 8เปเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ